มาครับ มันไปจังใดไปจังใด จังซี่แม่นบ่ ตำซั่วครับ ไม่มีข้าวเราก็กินตำซั่ว บ่ฮู้ว่า มันเป็นจั่งใดครับ มันมีแต่ข้าวปุ้นผมก็เลยเอาข้าวปุ้น ตำแบบนี้เลยผมว่า แต่ว่า สิลองกินเบิ่ง ขอโทษขออภัย ก็ได้กินหมดพี่น้อง เพิ่นใส่ข้าวปุ้นหลายๆ จะบ่ได้ห่อเมือบ้าน ว่ามื้อแลงมันสิบูดบ่เนี่ย ขอถามแหน่พี่น้อง กินคนเดียว ข้าวปุ้นนะครับ กินข้าวปุ้น มา กินเที่ยง กินเที่ยงเสร็จเย็น กินแล้วก็เฮ็ดงาน ไม่ต้องอะไรมากมาย ชีวิตคนทำงาน แม่นบ่พี่น้อง กิน ทำงาน ทำงาน เรามา ทำงาน เราต้องทำแต่งาน ทำงานเสร็จเราก็กิน ถึงเวลากินแต่มื้อนี้กินเร็วแน่อยู่หน่อยนึงอยู่ สู่เที่ยบ่าย 3 พุ่นเด้ ประมาณนี้พี่น้อง รู้สึกว่าสิเผ็ดแน่นอน คนบ่มักเผ็ดกันนะ เค็มนิดๆ นะเค็มนำหยังก็บ่ฮู้ เพิ่นเฮ็ดให้ส่ำใดก็เอาส่ำ นั่งกินอยู่นี่ข้างรถ อันนี้ก็แนวชาร์จไฟรถ นะ <coughs> เผ็ดกะเผ็ดวะ เฮ็ดให้มันเผ็ด ผักกันจอง ไม่ใช่ผักพายนะครับ ผักกันจอง ผักพายจะเป็นอีกแบบ อันนี้ผักกันจอง เผ็ด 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 โอ้ย แมงวัน แมงวันหลาย แมงวันแย่งกินแล้ว ว้า สุดยอด คนกินเผ็ดบ่ได้จ้ะนะ โอ้ย ออกฮ้อนท้องแวบๆ เลย โอ้ย บักพริกเจ้าคือเผ็ดซะเนาะ พ่อค้าเอ้ย เผ็ด เพิ่นจะใส่น้ำตาล ผมว่า เอ้ย อย่าใส่น้ำตาล ผมว่า